สวัสดีครับ มาพบกับช่องตะวันเลขดับ ตะวันเลขเด่น ซึ่งเป็นเลขดับบนเลขดับล่างทั้งคลิปเลยนะครับ อี พี ที่สิบของงวดวันศุกร์ สอง มกราคม หกเก้า ซึ่งเป็นสลากรัฐบาล แอล หก และ เอ็น สาม นะครับ สำหรับหน้าแรกเป็นเลขดับหลักร้อยบนเท่านั้นเป็นเลขที่ไม่น่ามีไม่น่าเห็นที่หลักร้อยบน ของแอดกลุ่มรักกันพารวยนะครับ ดูในสองงวดที่ผ่านมา สามารถดับหลักร้อยบนผ่านได้ถึงสองงวดติด ดับผ่านมาแล้วสองงวดติดด้วยกัน ในงวดล่าสุดให้ห้าดับที่หลักร้อยบน เอ็น สาม ออกแปดเก้าห้าสามารถดับผ่านได้ทั้งสามหลัก สำหรับในงวดนี้แอดกลุ่มรักกันพารวย ให้ห้าดับที่หลักร้อยบนเท่านั้น ท่านใดยังไม่กดติดตามฝากติดตามให้กับช่อง ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากคอมเมนต์ให้ด้วยนะครับ หลังจากที่ดูเลขดับหลักร้อยบนเท่านั้น หน้านี้คิวนี้มาดูเลขดับหลักสิบหน่วยบนกัน เป็นเลขไม่น่ามาในสองตัวบน ของแอดกลุ่มรักกันพารวย ดูในสองงวดที่ผ่านมา สามารถดับหลักสิบหน่วยบนผ่านได้ทั้งสองงวดติด ซึ่งในงวดล่าสุดให้แปดดับที่หลักสิบหน่วยบน ออกเก้าห้าสามารถดับผ่าน สำหรับในงวดนี้แอดกลุ่มรักกันพารวย ให้หกดับที่หลักสิบหน่วยบนเท่านั้น จากนั้นมาดูชุดดับสองตัวบนกันนะครับ ซึ่งเป็นเลขดับไปและกลับ ของแอดกลุ่มรักกันพารวยนะครับ จะมีทั้งหมด ยี่สิบห้า ชุดด้วยกัน ดูในสองงวดที่ผ่านมาดับชุดสองตัวบนผ่านได้หนึ่งงวด แต่ว่าในงวดล่าสุดให้ดับหลุดไปนะครับ ซึ่งสูตรนี้ก็ถือว่าเดินดีนะครับ นานๆจะหลุดครั้งเท่าที่แอดสังเกตนะครับ เพิ่งมาหลุดในงวดล่าสุด สำหรับในกรณีแอดกลุ่มรักกันพารวยให้ชุดดับสองตัวบน ยี่สิบห้า ชุด เช่น หนึ่ง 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 สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า เป็นต้นนะครับ จากนั้นมาดูชุดดับในสองตัวล่างกัน ให้แต้มดับล่างมาสามตัว แล้วนำแต้มล่างไปเจาะเป็นเลขดับในสองตัวล่าง ของแอดกลุ่มรักกันพารวยนะครับ ดูในสองงวดที่ผ่านมาดับแต้มล่างหลุดไปหนึ่งงวดนะครับ หลุดที่เลขสองสองเท่ากับแต้มสี่ ส่วนในงวดล่าสุดให้แต้มสามสี่แปด สลากรัฐบาลออกห้าสองเท่ากับแต้มเจ็ด สามารถดับแต้มล่างผ่าน สำหรับในงวดนี้ให้แต้มเก้าสองสาม ให้แต้มเก้าสองสามดับแต้มล่าง เช่นแต้มเก้ามีเลขดับศูนย์เก้า เก้าศูนย์ หนึ่งแปด แปดหนึ่ง สองเจ็ด เจ็ดสอง สามหก หกสาม สี่ห้า ห้าสี่นะครับ จากนั้นมาดูเลขดับบนทุกหลักกัน เป็นเลขดับในสามตัวบน เอ็น สาม ของแอด Surapon ดูในสองงวดที่ผ่านมา ดับบนผ่านได้หนึ่งงวด ดับบนหลุดไปหนึ่งงวด งวดที่หลุดก็คืองวดล่าสุด ให้แปดดับบน แปดมาอยู่หลักร้อยบน ดับบนหลุดไปนะครับ สำหรับในงวดนี้แอด Surapon ให้หนึ่งให้หนึ่งดับบนทุกหลัก หนึ่งไม่น่ามีไม่น่าเห็นในสามตัวบน สลาก เอ็น สาม ของรัฐบาล จากนั้นมาดูเลขดับบนทุกหลักกัน เลขดับในสามตัวบน ของแอดหนึ่งในร้อยวันนะครับ งวดที่ผ่านมาให้สี่ดับบนสามารถดับผ่านได้ทั้งสามหลัก แต่ถ้าเราดูตามสถิติหรือว่าข้อมูลย้อนหลัง ดับบนหลุดไปหนึ่งงวด และสามารถดับบนผ่านได้ยี่สิบสองงวด รวมเป็นยี่สิบสามงวดด้วยกันนะครับ สำหรับในงวดนี้แอดหนึ่งในร้อยวัน ให้สองดับบนทุกหลักให้ดับในสามตัวบน สลาก เอ็น สาม หลังจากที่ดูเลขดับบน หน้านี้มาดูเลขดับล่างทุกหลักกัน เลขดับล่างสายแข็ง ของแอดเทพบรรลือสุดขั้นเทพนะครับ ซึ่งจะให้เด่นล่างหนึ่งเด่นล่างสองมานะครับ ตัวไหนที่ไม่มีก็จะเป็นเลขดับล่างทุกหลัก งวดที่ผ่านมาให้เก้าดับล่าง สามารถดับล่างผ่านได้ทุกหลัก ดูข้อมูลย้อนหลังในใบ ดับล่างผ่านได้ทุกงวด สำหรับในงวดนี้แอดเทพบรรลือสูตรขั้นเทพ ให้เก้าดับในสองตัวล่างนะครับ จากนั้นมาดูชุดดับสองตัวบนกัน เป็นเลขดับตรงๆของแอดบายอภิโชคนะครับ ในงวดที่ผ่านมาสามารถเจาะชุดดับสองตัวบนผ่านนะครับ สลากออกเก้าห้าดับผ่าน แต่ถ้าดูตามสถิติข้อมูลย้อนหลังในใบ ชุดดับสองตัวบนดับหลุดไปหนึ่งงวด ส่วนที่เหลือก็สามารถดับผ่านนะครับ สูตรนี้ก็ถือว่าเดินดี สำหรับในงวดนี้แอดบายอภิโชคให้ชุดดับสองตัวบนตรงๆ สิบเอ็ด ชุดมีเลขดับก็คือ ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สาม ศูนย์ สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ ศูนย์ สี่ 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 เจ็ด นะครับ เป็นชุดดับสองตัวบนตรงๆ สำหรับคลิปเลขดับ อี พี ที่สิบ มีเพียงเท่านี้นะครับ ทุกท่าน ฝากทุกท่านนะครับ รบกวนสมัครเป็นสมาชิกของช่อง ฝากคลิกคำว่าขอบคุณให้ด้วยนะครับ หรือว่าคำว่า Super Thanks อยู่ด้านล่างของคลิปนะครับ คลิปนี้มีเพียงเท่านี้โชคดีทุกท่าน สวัสดีครับ